คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลโดยระบุว่าซุกแผนที่รังวัดที่ดินเขากระโดงอุ้มนักการเมืองโกงชาตินายไทยกรพิธีกรชื่อดังได้แฉเมื่อวานนี้ว่าคณะกรรมการการตรวจสอบที่ดินเขากระโดงของกรมที่ดินได้ทำการรังวัดตรวจสอบเขตที่ดินเขากระโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าพระราชทานให้แก่การรถไฟแล้วโดยถือคำพิพากษาของศาลสูงสุดเป็นพื้นฐานในการรังวัดสอบเขตและในการรังวัดสอบเขตนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องเสียค่าธรรมเนียมการรังวัดให้แก่กรมที่ดินเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแสนบาทและได้มีการทำแผนที่รังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาประชุมพิจารณาเรื่องนี้กลับไม่มีการนำแผนที่การรังวัดสอบเขตดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมซึ่งมีข่าวว่ามีบิ๊กคนหนึ่งสั่งการให้สรุปว่าไม่ต้องเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจึงไม่มีการนำหลักฐานการรังวัดสอบเขตเข้าพิจารณาในที่ประชุมแล้วอ้างว่าการรถไฟไม่มีหลักฐานว่าที่ดินของการรถไฟอยู่ที่ไหนจึงไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นับว่าเป็นการอุ้มการโกงชาติที่เย้ยฟ้าท้าดินมาก
หลักๆก็คือท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ฐานะกำกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ด้วยข้อกล่าวหาคือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ของชาติมีพฤติกรรมใช้อำนาจ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางราชการแสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเองและพวกพ้อง และกลุ่มรัฐมนตรีอีกส่วนหนึ่ง ที่กำกับกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และทั้งสองหน่วยงานนี้ก็อยู่ภายใต้กำกับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งข้อกล่าวหากลุ่มที่สองที่อยู่กระทรวงมหาดไทย ก็คือไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจ ต่อใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงปล่อยปละละเลย รู้เห็น สนับสนุนให้มีการทุจริตและแสวงหาผลประโยชน์ภายในหน่วยงานในกำกับที่ดูแลโดยไม่มีการตรวจสอบหรือระงับยับยั้งและป้องกันการทุจริตทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ ย่อๆทั้งสี่รัฐมนตรีนี้ ผมให้ข้อกล่าวหาสั้นๆง่ายๆได้ใจความคือจงใจ ขายชาติบังหลวงช่วยเหลือพวกพ้องเพื่อพยุงอำนาจ แต่ก่อนอื่นที่จะอภิปรายนายศักดิ์สยามชิดชอบผมขอย้อนไปที่นายนิพนธ์บุญญามณีที่กระทรวงมหาดไทยก่อนครับผม เมื่อวันที่สิบสาม กรกฎาคมสองห้าหกห้า นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้กล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยมีการเตรียมเงื่อนไข ในการให้ต่างชาติ ที่มาอยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและมีศักยภาพเนี่ยสามารถลงทุนคนละประมาณสี่สิบล้านอย่างน้อยสามปี สามารถถือครองที่ดินซื้อที่ดินอยู่อาศัยได้ประมาณหนึ่งไร่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ชาวต่างชาติที่มีฐานะดีสูงอายุ ที่ต้องการพำนักในประเทศไทยในระยะยาวได้มีโอกาสซื้อที่ดิน เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยไม่เกินหนึ่งไร่ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการเสนอต่อนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีต่อไปเพื่อให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์สะดวกง่ายขึ้น นี่น่ะหรือ ความคิดของรัฐมนตรีใน ในรัชสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือความคิดของคนขายชาติใช่หรือไม่ ประเทศไทยมีอาณาเขต ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณสามร้อย ยี่สิบล้านไร่เศษเศษ เมื่อสมัยก่อน เรามีพื้นที่กว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนตารางกิโลเมตร ถ้าติดตามความคิดนายนิพนธ์บุญญามณีผมไม่เชื่อเลยครับว่านายนิพนธ์จะคิดคนเดียว คงต้องปรึกษาหารือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นแน่แท้ หลังจากนั้นก็มากุยทางเพื่อมาโยนหินถามทางถามประชาชนว่าเอ๊ะ ถ้าทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นก็คงบอกว่าขายชาติแต่ถ้าเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ที่ถือว่าเป็นคนดีก็คงไม่ได้ขายชาติเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติใช่หรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้จริงประเทศไทยก็คงไม่ต้องมีอาณาเขตไม่ต้องมีเขตแดน ไม่ต้องมีทหารคุมชายแดน ทหารอากาศก็ไม่จำเป็นต้องมี เอฟ สิบ เอฟ สามสิบห้า ทหารบกก็ไม่จำเป็นต้องมีเรดาร์คุมชายแดนเพราะว่าที่ดินสามารถซื้อขายได้โดยสะดวก นี่แค่เริ่ม ก็คิดจะขายชาติกันแล้ว ต้องอย่าลืมนะครับแผ่นดิน ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย อดีตพระมหากษัตริย์ไทย และอดีตบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้เสียเลือดเสียเนื้อเอาชีวิตเข้าแลก ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ขยายอาณาเขต ต่อสืบเนื่องจนถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามเราขยายอาณาเขตได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตร แต่เรามาเสียดินแดน ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าไร่ด้วยกัน ในกรณีจักรวรรดิอังกฤษและจักรวรรดิฝรั่งเศสล่าอาณานิคม มาดูแผนที่ประเทศไทยครับ แผนที่ประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ลองประมูลกันครับว่าราคาเท่าไหร่ในสายตารัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ กว่าเราจะมีผืนแผ่นดินอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย เราเสียกรุงครั้งที่สอง และพระเจ้าตากสิน ก็นำผืนแผ่นดินนี้ กลับคืนสู่มาตุภูมิได้ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามเราขยายอาณาเขต เหนือสุดใต้สุดตะวันออกตะวันตก เรามีพื้นที่กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตรเรามาเสียในช่วงฝรั่งเศสอังกฤษ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรเพื่อแลกกับ สิทธิ ที่ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของนักล่าอาณานิคมเพื่อรักษาดินแดนนี้ไว้ และเรามาเสียดินแดนครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ไอ้ สองพันห้าร้อยห้า เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนเสียไปประมาณ สอง ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่เก้า เราเสียไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ปราสาทพระวิหาร ยุคก่อน ในสมัยบรรพบุรุษเราเสียสละชีวิตเสียสละทรัพย์ เพื่อรักษาแผ่นดินไม่ให้ไทยตกเป็นเมืองขึ้นหรือทาส แต่ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเราขายแผ่นดิน เพื่อรักษาอำนาจ พร้อมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลต่างชาติใช่หรือไม่ ผมจึงเรียกรัฐบาลชุดนี้ว่า ชุดขายชาติกิน และที่กำลังขายที่กำลังจะออกกฎหมายขายชาติให้มันถูกต้องตามกฎหมายซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราที่หนึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียว แบ่งแยกไม่ได้และไม่เคยบอกเลยว่า จะขายต่อให้ต่างชาติได้ เดี๋ยวผมจะนิยามศัพท์อีกสองคำด้วยกันสำหรับรัฐบาลชุดนี้ คำว่าฉ้อราษฎร์ หมายถึงการปล้นเงินราษฎรปล้นภาษีประชาชนไปใช้ส่วนตัวและพวกพ้อง แต่รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกำลังออกกฎหมาย ปล้นที่ดินของชาติไปขายให้ต่างชาติ บังหลวง หมายความว่าเบียดบังของหลวงไปเป็นของตนเอง เช่นที่ดินเขากระโดงเป็นต้น เดิมเป็นของการรถไฟ ที่ที่ดินส่วนรวมมอบให้การรถไฟตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ต่อไปจะเป็นการประเด็นในกรณี การบังหลวงคนที่เกี่ยวข้องก็มีพลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงศ์นายศักดิ์สยามและนายนิพนธ์ นายศักดิ์สยามเนี่ยเหตุการณ์เกิดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสามซึ่งนายศักดิ์สยามยังเด็กอยู่ พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์นายนิพนธ์ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่มาเกี่ยวข้องในรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่ร่วมกันบังหลวงที่ดินเขากระโดงกว่า ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ที่เป็นเป็นของกรมรถไฟหรือการรถไฟไปเป็นของตนเองและพวกพ้องและหน่วงเหนี่ยว ไม่ยอมให้กลับคืนสู่การรถไฟแห่งประเทศไทย มาดูแผนที่ ที่เพื่อนๆเคยอภิปรายกันไปแล้ว แต่ท่านประธานอย่าเพิ่งบอกผมนะครับว่าซ้ำซาก ผมจำเป็นต้องพูดซ้ำ เพื่อให้ส่วนราชการขยับ และนำที่ดินเขากระโดงของตระกูลตระกูลหนึ่งกลับคืนสู่การรถไฟแห่งประเทศไทยให้ได้ เปิดสไลด์ต่อไปครับ ในพื้นที่ดินเขากระโดงนี้ ซ้ายมือไปโคราชตรงกลางคือบุรีรัมย์ขวามือไปอุบลราชธานี ซึ่งในพื้นที่ดินแห่งนี้ โดยพื้นที่ดินส่วนใหญ่ เป็นของ ญาติพี่น้องของรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ สไลด์ถัดไปครับ ด้านบนก็เป็นที่ดินของ พี่สะใภ้ของนายศักดิ์สยามชิดชอบณปัจจุบันนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบก็ไปนอนที่บุรีรัมย์ตรงจุดนี้ ถ้าอยู่กรุงเทพก็คงนอนที่พระรามเก้า บริษัทศิลาชัยเดิมก็อยู่ที่นี่ สนามช้างอารีนาก็อยู่ที่นี่ ทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นี้เกิดจากอะไรครับเกิดจากพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวงต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานี ผ่านไปเลยครับ ในรายละเอียดที่มาที่ไป ของโฉนดแปลงดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเขตสร้างทางรถไฟโคราชถึง อุบลราชธานี ในพระราชกฤษฎีกาเอ่อพระราชกฤษฎีกาเขียนไว้ว่าให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสองปี โดยห้ามเจ้าของที่ดินที่ครอบครองที่ดินเขตรถไฟก่อนแปดพฤศจิกายนสองสี่หกสอง ยกหรือซื้อขายหรือเปลี่ยนผู้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่งห้ามสร้างบ้านปลูกต้นไม้หรือทำไร่ก่อนได้รับอนุญาต
ท่านประธานครับ
การ ประท้วงเลยครับ
ครับมีผู้ประท้วงครับ
ครับขออนุญาตท่านประธานครับผมรังสิกรที่มาตริกะ ขออนุญาตประท้วงผู้ที่กำลังอภิปราย ขัดข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ ซึ่ง อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งที่ดินนั้นยังไม่มีการพิสูจน์สิทธิ์ว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์อย่างไร การนำความเท็จ ซึ่งยังไม่พิสูจน์ให้จบสิ้นขบวนความมากล่าวในสภาผู้แทนราษฎรนั่นถือว่าเสียหายครับสร้างความเสียหายให้กับ บุคคลหลายบุคคล ฉะนั้นผมขออนุญาตครับเรื่องนี้นอกจาก ซ้ำซ้อนแล้วก็ยังเป็นความเท็จ กลางสภาผู้แทนราษฎรครับ ขออนุญาตท่านประธานได้โปรดอภิชัยด้วยครับ
ครับ ในกรณี ของท่านมงคลกิจ อภิปราย จะมีอยู่ประเด็นก็คือมีก่อนหน้านี้มีท่านสมาชิก สามสี่ ท่านอภิปรายเรื่องที่ดินตรงบุรีรัมย์ตรงนี้มาเขากระโดนนี่มาหลายท่านแล้ว ประเด็นก็พยายามย้ายซ้ำซากนะครับ
คือ คือท่านประธานครับ ผมยังไม่เคยอภิปรายเรื่องประเด็นเขากระโดงตั้งแต่เปิด สภาชุดนี้ นี่เป็นปีสุดท้าย ท่านจะไม่ให้ผมพูดเลยเหรอครับ
คือตามข้อบังคับท่านพูดได้แต่พยายามพยายามอย่าซ้ำซาก
ผมเห็นตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าที่ประท้วงกันเนี่ยก็ประท้วงซ้ำ
ท่านฟังฟังประธานก่อนนะครับ ท่านมงคลกิจครับ ฟังประธานวินิจฉัยให้จบก่อนนะครับ เอ่อท่านอภิปรายได้ครับเพียงแต่ผมติงว่า สามสี่ ท่านที่ผ่านมาอย่าพยายามอย่าซ้ำประเด็นแค่นั้นเอง นะครับแต่ผมก็ยัง
เดี๋ยวผมจะพยายามสรุปในประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้
มันปล่อยให้ท่านพูด เอ่อเดี๋ยวก่อนครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบ ในกรณีของพูดเท็จตามที่ท่านสมาชิก ได้ท้วงมา ตรงนี้ วินิจฉัยว่าจะเท็จหรือไม่เท็จเนี่ยนะครับ ผู้ที่ถูกอภิปรายจะเป็นผู้ตอบเองนะครับท่านไม่ต้องมาตอบแทนว่ามันเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องไม่เท็จนะครับท่านก็ไม่รู้มันก็มันเท็จหรือไม่เท็จ เพราะฉะนั้นถ้าเท็จเนี่ยเดี๋ยวผู้ถูกอภิปรายคือท่านรัฐมนตรีก็คงจะมาตอบโต้เองนะครับไม่ใช่หน้าที่ของสมาชิก ครับเชิญต่อครับท่านมงคลกิจครับ
ขอบคุณครับท่านประธานสุชาติครับ ประเด็นสำคัญคือที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่มอบให้ในสมัยรัชกาลที่หก และเกิดข้อพิพาทกันเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ข้อพิพาทนี้สรุปง่ายๆก็คือมีราษฎรกลุ่มหนึ่ง และมีเครือญาติของรัฐมนตรี เข้าไปในพื้นที่ของการรถไฟ แล้วสุดท้ายญาติของรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าเรา เราไปลุกที่การรถไฟหลังจากนั้นก็มีทำทำหนังสือสัญญาในการขออาศัยในพื้นที่ดินของรถไฟก็หมายความว่าเป็นการอนุญาตก็สามารถอยู่ได้ จนมาถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า มีการไปออกโฉนดที่ดิน เลขที่สามสี่หกหก และขายให้ญาติของท่านรัฐมนตรี และเมื่อเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสามห้ามีการนำไปขายต่อให้บริษัทในเครือของท่านรัฐมนตรี เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหนึ่งแปด มีประชาชนนำที่ดินดังกล่าวอีกส่วนหนึ่งไปออกโฉนดเลขที่แปดห้าหกสี่
เรียน ท่าน ท่านประธานครับ
และขายเป็นทอดๆจน
ครับมีผู้ประท้วงครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสุประชัยใจสมุทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ผมประท้วงท่านผู้อภิปราย ว่าเป็นการอภิปรายที่วนเวียนซ้ำซากและซ้ำกับคนอื่น และที่ผมอยากจะเรียนก็คือซ้ำกับกรณีที่คนอื่นเคยอภิปรายมาแล้วก่อนหน้านี้ในสมัยการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องเดิมกันเลยครับแล้วก็เรื่องที่ท่านออกมาพูดเนี่ยท่านก็ไปลอกเข้ามาข้อเท็จจริงเป็นประการใดก็เป็นเรื่องสำคัญครับท่านประธานครับเหตุผลที่ผมอยากจะขออนุญาตต่อต่อท่านประธานก็คือว่า
ท่านประธานครับผมประท้วงผู้กำลังอภิปรายครับ
ข้อเท็จจริงมันจะมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยแต่การที่ได้ท่านได้มีการอภิปรายไปคนที่ได้ฟังก็อาจจะหลงเชื่อท่านกว่าที่รัฐมนตรีจะมาแก้ก็ก่อให้เกิดความเสียหายท่านบอก ตอนอายุ ตอนปีสองห้าหนึ่งสามหรือหนึ่งแปดเนี่ยตอนนั้นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยรัฐมนตรีเพิ่งอายุประมาณไม่ถึงสิบ
ครับท่านสุภชัยครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ได้เรียนให้ที่ประชุมทราบหลายครั้งแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการกล่าวหา นะครับเพราะฉะนั้นท่าน ท่านสมาชิก ท่านมีสิทธิ์จะกล่าวหา ถ้าเป็นเท็จ ท่านรัฐมนตรีก็คงจะมาตอบโต้ แล้วถ้าท่านไปทำความเสียหาย ให้แก่บุคคลที่สาม ผู้อภิปรายก็ต้องรับผิดชอบในการถูกฟ้องร้องนะครับนั่นเนื่องจากเอกสิทธิ์ไม่คุ้มครองเพราะมีการถ่ายทอด แต่ถึงอย่างไรก็ตามขอเตือนท่านมงคลกิจ พยายามอย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สาม
ครับผม
นะครับถ้าจะเอ่ยก็ใช้อักษรย่อ
ผมผมไม่ได้เอ่ยชื่อเลยครับท่านสุชาติครับ
ครับ เชิญต่อครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านประธาน หลังจากมีการออกโฉนดเสร็จ นะครับก็มีข้อพิพาท จนถึงปีสองห้าสามเก้าและคณะกรรมการ กฤษฎีกาได้วินิจฉัยว่าพื้นที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าวเนี่ยออกทับที่การรถไฟ พอปีสี่แปดคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญวุฒิสภาก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนแล้วสรุปแล้วว่าสองสองแปลงดังกล่าวที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย เป็นการออกที่ดินโดยมิชอบ และให้ส่งต่อที่ ผู้ว่าการรถไฟให้ดำเนินคดีกับผู้บุกรุกทั้งสองคนทั้งสองรายด้วยกัน หลังจากนั้นมีแปลงอื่นมีการฟ้องร้องกัน แล้วสุดท้ายการรถไฟ ชนะทั้งหมด ซึ่ง โฉนดดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ในการวินิจฉัยโฉนดทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ นะครับ มีการฟ้องร้องกันหลายคดีด้วยกันสุดท้ายการรถไฟชนะหมดนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกสี่ นะครับการรถไฟเนี่ยทำหนังสือ ถึงกรมที่ดิน แบบแข็งขันเลยนะครับแบบแข็งขันเลยนะฮะเหมือนว่ากรมที่ดินเนี่ย เป็นคนดีแล้วนะครับเป็นคนดีหมายความว่าสั่งให้เพิกถอน ที่ดินที่เหลือ ทั้งหมดนะครับที่ทับที่ทางรถไฟทั้งหมดเลยฮะ ทุกทุกคำพิพากษารวมทั้งแปลงที่สามสี่หกหกและแปดห้าหกสี่ด้วยนะครับผมก็ภูมิใจว่าหนังสือฉบับนี้ ออกโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยในสมัยที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ผมไม่เคยบอกว่าท่านศักดิ์สยามเป็นคนผิดนะเพราะตอนนั้นท่านยังเด็ก หลังจากนั้น ผมมาตกใจหนังสืออีกฉบับหนึ่งครับ หนังสืออีกฉบับหนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือตอบโต้กลับมาจาก กรมที่ดินนะครับ ส่งไปยัง ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งหนังสือฉบับนี้ผมดูแล้วเนี่ย คนเขียนและคนเซ็นเนี่ย ท่านอธิบดีกรมที่ดินไม่น่ากล้าเซ็นเองนะครับเพราะเมื่อเซ็นไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นได้จึงให้แค่ผู้อำนวยการ ส่วนงาน ในการออกเอกสารสำคัญปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมที่ดินเป็นคนออกเท่านั้น ในสาระสำคัญเนี่ยแปลงอื่นเนี่ยกรมที่ดินบอกว่าดำเนินการไปตามมาตราหกสิบเอ็ด ตามประมวลกฎหมายของที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าเพิกถอนแล้วก็ไล่ที่ แล้วก็เรียกค่าสินไหมทดแทนในส่วนของคนที่ครอบครองที่ดินมาก่อนหน้านั้นทุกแปลงนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือแปลง สามสี่หกหกกับแปลงแปดห้าหกสี่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งรฟท.แจ้งกรมที่ดินตรวจสอบว่าเป็นการออกโฉนดคาดเคลื่อนหรือไม่หรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ กรมที่ดินได้ชี้แจง ว่า เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่สามารถหาแผนที่ แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือปีสองสี่หกสี่มาประกอบการพิจารณาได้ นั่นหมายความว่ากรมที่ดินก็อยากจะเพิกถอน แต่รฟท.ไม่มีแผนที่แนบท้ายตามพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว จึงทำให้กรมที่ดิน ไม่สามารถเพิกถอนได้ แต่กรมที่ดินก็ยังดีกรมที่ดินก็ยังบอกแนะนำการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าถ้าไม่มีเอกสารแนบท้าย ก็ไปหาตามคำพิพากษาที่ศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้แล้วแล้วเอาแผนที่ตรงจุดนั้น มา reference ก็ได้ แต่ในส่วนของกรมที่ดินก็บอกว่าณปัจจุบันพร้อมดำเนินการตามมาตราหกสิบเอ็ด แต่เผอิญว่ากรมที่ดินรังวัดไปได้แค่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่แค่นั้นเองยังขาดเหลืออีกประมาณ สี่พันหกร้อยห้า ไร่ ที่ยังรังวัดไม่เสร็จ ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนจะรังวัดเสร็จเพราะเป็นที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ หรือหรืออย่างไรก็ตามได้แผนที่มา กรมที่ดินรังวัดเสร็จ แล้วใครจะเป็นคนเพิกถอนโฉนดดังกล่าว เพราะว่าอธิบดีกรมที่ดินป่วย ผู้อำนวยการป่วยรองอธิบดีป่วยป่วยกันหมด โฉนดที่ดินดังกล่าวก็ไม่สามารถเพิกถอนได้เสียที นะครับ มันมีอยู่คำหนึ่งครับ เขาบอกว่าเขาอ้างว่าในส่วนของที่คณะกรรมการปปชเคยวินิจฉัยว่าที่ดินดังกล่าวสองแปลงเนี่ย ให้ไปดำเนินการกับผู้บุกรุกทั้งสองแปลงซะ รู้สึกว่าทางกรมที่ดินไปปรึกษาอัยการสูงสุด อัยการสูงสุดบอกว่า ไม่มีผลผูกพันกับแปลงอื่นนะครับ ซึ่งเป็นคำข้อเสนอแนะของ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งในสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งไม่ใช่ศาลหรือผู้พิพากษาที่เป็นการตัดสิน ซึ่งมันมีประมวลวิธี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ตามมาตราหนึ่งสี่ห้าวงเล็บสองเขาบอกว่า คำพิพากษาที่วินิจฉัยถึงกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินใดๆเป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจใช้ยันแก่บุคคลภายนอกได้ ชัดๆนะครับ อาจใช้ยันแก่บุคคลภายนอกได้ เว้นแต่บุคคลภายนอกนั้นจะพิสูจน์ได้ว่าตนมีสิทธิ์ ที่ดีกว่า อันนี้สำคัญนะครับ สำคัญกว่า คำชี้แจงหรือข้อเสนอแนะของ ข้าราชการบางคนในสำนักงานอัยการสูงสุด แล้วและเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกสี่ การรถไฟเนี่ยฟ้องกรมที่ดินนะฮะ เป็นจำเลยที่หนึ่งอ่าฟ้องกรมที่ดินเป็นจำเลยที่หนึ่งอธิบดีกรมที่ดินเป็นจำเลยที่สองศาลปกครองประทับรับฟ้องไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้าหกห้าพร้อมเรียกค่าเสียหายประมาณเจ็ดร้อยล้าน เรื่องดังกล่าวเนี่ย เป็นการฟ้องแก้เกี้ยวหรือไม่ นะครับฟ้องแก้เกี้ยวหรือไม่
ท่านประธานครับ
ไปฟ้องกรมที่ดินก็จริง
ขอประท้วงครับท่านประธาน ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ขอประท้วง ข้อหกสิบเก้า เรื่องศาลปกครอง ผมฟังมาหลายท่าน ประเด็นที่ผมจะประท้วงกับนำเรียนท่านประธานก็คือ ถ้าพูดเพียงแค่ว่า ฟ้องศาล หรือยกคำพิพากษาของศาลฎีกามาอ้างอิง ฟังได้ หรือ เป็นเรื่องอื่น แต่ฟังคำอภิปรายเป็นการก้าวล่วงศาลซึ่งไม่เกี่ยวกับสภานี้ ผมเห็นว่าตรงนี้ เป็นการใช้สิทธิพาดพิงองค์กรท่านประธานต้อง บอกให้ยุติแล้วก็เตือน เพราะว่าข้อกฎหมายสภาไม่มีหน้าที่วิจัย ถ้าคิดว่ารัฐมนตรีรับผิดชอบก็ต้องส่งปปช.ตามนูนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงใช้สิทธิ์พูดไม่ได้ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยครับ
ครับ ผมวินิจฉัยเท่าที่ฟังนะครับ ท่านสมาชิกก็อ้างถึงคำตัดสินของศาล นะครับ
มันเป็นคำพิพากษาจริงๆหลายแปลงด้วยกันครับท่านประธานครับ
ท่าน ไม่ไม่ท่านประธานนะผมผมเข้าใจที่ที่ท่านผมคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อเลย ผมเข้าใจที่อ้างถึงเรื่องกรมที่ดินที่ฟ้องแต่ว่าที่ศาลปกครองเนี่ยอยู่ระหว่างพิจารณานี่ไม่ใช่เหรอครับเท่าที่ฟัง ยังไม่ตัดสินไม่ใช่เหรอครับ
Music.